สวัสดีครับ วันนี้มาเจอกันข้างทางอีกแล้วครับผม วันนี้ผมจะจะพามาชม เสียหน้าด่านของหลวงพ่อไฉนครับ เป็นวิชาสืบทอดกันครับ มาจากหลวงปู่สุขเนาะ หลวงพ่อไฉนท่านได้ไปเรียนวิชากับท่านฤาษีอำนาจทองเจริญเนาะ ซึ่งก็โด่งดังเหมือนกันครับฤาษีท่านนี้ท่านก็ได้สร้างเหมือนกันครับฤาษีอำนาจ อันนี้จะเป็นรุ่นสองมั้งครับ น่าจะเป็นรุ่นสอง รุ่นสองครับผม นี่ครับ เป็นเสือกินวิชาเนาะ พูดง่ายๆเนาะ นี่ครับ แกะ อันนี้จะเป็นเนื้อไม้แก่นขาม นี่ครับ เขียนยัน ข้างล่างจะเป็นฝังตะกรุด แล้วก็เป็นอุดเทียนชัยพอดี ใช้งานไปเนาะ <coughs> ตากแดดความร้อนมันเลยละลาย อุดเทียนชัยอุด นี่ครับ อันนี้ของผมเองครับ อันนี้ ซึ่งถ้าใครได้รับมา ถ้าเขาว่าถ้าเลี้ยงแล้วนี่ จะไม่สามารถส่งต่อให้ใครได้ ส่งต่อได้ครับผม แต่ว่าตัวเขาเรียกว่าอะไร ตัวพุทธคุณเนี่ย จะไม่ไปกับองค์เนาะ จะไม่ไปกับตัวเสือตัวเนี้ย จะอยู่กับคนที่เลี้ยงคนคนแรกครับผม เขาบอกบอกมาอย่างนี้นะ ผมได้ยินลูกศิษย์เขาบอกมาอย่างนี้นะครับ นี่ครับ อันนี้เอกสารที่ว่า อันนี้มา เสือกินวิชาหรือเสียหน้าด่าน วิชาจากหลวงปู่สุข วัดปากคลองมะขามเฒ่าเนาะ นี่กินกินระยะเป็นระยะเวลา เอ้ย เป็นระยะทางประมาณห้าร้อยเมตรเนาะ อันนี้ก็แล้วแต่ความเชื่อส่วนบุคคลครับผม ก็พวกอัปมงคล พวกเสนียดจังไร พวกอะไรไม่ดีอะไรเงี้ยครับ จะไม่เข้าใกล้ตัว ซึ่งผมใช้มาก็ดีครับ จะไม่มีอะไรสิ่งที่ไม่ดีรอบๆตัวครับผม ดีครับ กินวิชาพวกอวิชาพวกลมเพลมพัดอะไรเงี้ยครับ สำหรับคนเดินป่าเดินเขาเลยอยู่ตามอพาร์ตเมนต์อะไรเงี้ย ป้องกันคุณไสยต่างๆครับผม จะกินเรียบครับผม ไม่เหลือครับผม นี่ครับ จะผีกะผีโพงผีอะไรครับ จะเข้ามาใกล้ไม่ได้ครับ พกพกติดตัว นี่ครับ อันนี้จะเป็นเนื้อไม้แก่นขาม จะมีเนื้อไม้พยุง มีเนื้อไม้อะไรสร้างไม่เยอะครับ ผมก็จำไม่ได้เนาะ อันนี้รุ่นสอง หลายปีแล้วครับ ตั้งแต่ปีห้ากว่าหรือหกเนี่ยครับ หกศูนย์เนี่ยครับ นี่ครับ อันนี้จะเคลือบหน่อยนึง อันนี้จะลอกๆเนาะ นี่ครับ อาจจะมีเขียนมั้งครับ ผมก็ไม่แน่ใจ ผมจำไม่ได้เนาะ แต่นี่ที่แน่ๆนะครับ หมึกทองครับผม มีฝังตะกรุดครับผมข้างล่าง มีตะกรุด อืมว่าชัดเจนเลยวะ เดี๋ยว มีตะกรุดด้วย นี่ครับนี่ มุมไฟไม่ได้ <coughs> เดี๋ยวครับ ไฟมันบ่ได้ไฟบ่ได้เลยไฟบ่ได้เลยปรับไฟแป๊บนึงครับ ขอไฟครับ นี่ครับเป็นตะกรุด เฮ้ยเนาะ ไม่เห็นอยู่นะตะกรุดมันจะอุดเทียนชัยด้วยครับ อันนี้เลี้ยงด้วยเนื้อครับผม เลี้ยงด้วยเนื้อด้วยไก่ด้วยหมูก็ได้ครับผมนี่ครับ จะ ใส่ จานใส่บูชานะครับจะมีคาถา กำกับนะครับเลี้ยง ซึ่งผมใช้มาก็ดีครับผม จะมีแต่ พวก วิญญาณที่ปองร้ายอะไรเงี้ยครับมีกันได้ครับผม พวก กันคนเล่นของใส่อะไรเงี้ย ครับผม จะเป็นคล้ายๆเหมือนณสะท้อนมั้งตะกรุดณสะท้อนแต่ว่าอันนี้มันจะไม่สะท้อนอันนี้ก็จะกิน อย่างเดียวเลยเนี่ยครับ เสือ อ้าปากรอเลยครับ นี่ครับจะตอนนี้ก็ราคา แพงอยู่ครับหลักสองสามพันครับจะมีอันนี้ตัวเล็กครับผมมีตัวใหญ่ตัวใหญ่ ตัวเล็กจะประมาณสามร้อยเมตรมั้งครับตัวใหญ่ก็จะประมาณห้าร้อยเมตรถ้าที่ผมจำไม่ผิดนะ ระยะทางที่สามารถแบบเขาเรียกว่ารัศมีรัศมีเนาะ รัศมีครับผม ขอบคุณครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้องด้วยครับเป็นกำลังใจอันนี้เอามาให้ศึกษาให้ชมครับผมว่าเป็นของหลวงพ่ออีกองค์หนึ่งเนาะพอดีไฟไม่ได้เดี๋ยวน้องปรับไฟใหม่ <coughs> มันส่องไปมันมองไม่เห็นเนาะ เอาอย่างนี้ดีกว่ามันจะเห็นกว่าปั๊บนี่ นี่ครับเสือ นี่ครับรายละเอียด เหมือนเสือจริงๆนะครับมีขนมี นี่ครับ นั่งกินรอกินวิชาเลยครับ ขอบคุณครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ ฝากเป็นกำลังใจให้น้องด้วย น้องหาสิ่งใหม่ๆแปลกๆมาให้ชมกันครับขอบคุณครับ